สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพี่บุ้งกีที่ช่องลีลันทีวีอีกแล้วนะคะ วันนี้ลงคลิปช้านิดนึงค่ะ เพราะพี่บุ้งกีเพิ่งตื่น แล้วก็วันนี้เรามาพบกับสิ่งก่อสร้างของน้องคนนี้เลยค่ะ บอกให้ช่วยรีวิวให้หน่อย บอกว่าคอมเมนต์ที่คลิปของพี่บุ้งกีมาสองคลิปแล้ว พี่ไม่ยอมรีวิวให้ผมเลย โอ้ยพี่ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ มันอาจจะหลุดตาพี่บุ้งกีไปบ้าง แต่รอบนี้ไม่พลาดค่ะ นี่พี่บุ้งกีมารีวิวให้แล้ว มันคือหอไอเฟลใช่ไหมคะ ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆเลย เป็น ไอ ดี แรกเลยนะคะ ที่พี่บุ้งกีได้รีวิวสิ่งก่อสร้างที่แบบเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นี่ค่ะ เป็นที่แสดงกิจกรรมของเหล่าวัยรุ่น หรือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเด็กๆและก็ครอบครัว เป็นไงคะ และใครที่สนใจจะเอาไปทำเป็นละครสั้นก็นี่เลยนะ ไอ ดี ตามนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ น้องเขาทำออกมาได้ดีนะ สวยมากๆเลยอ่ะ พี่เห็นรอบแรกพี่ก็อึ้งเลยนะ ก็คือเป็นผลงานที่สวยจริงๆ ไม่มีที่ให้หักคะแนนเลยค่ะ เต็มสิบก็คือ ไอ ดี นี้พี่บุ้งกี่ให้เต็มสิบนะ แต่เสียดายจังเลยอดเรียกชื่อน้องในคลิปนี้เลยค่ะ น้องไม่ได้ฝากชื่อไว้ ฝากแค่ ไอ ดี แล้วก็ความน้อยให้พี่บุ้งกี่นิดนึง ที่พี่บุ้งกี่ไม่ยอมรีวิวช่องให้น้องเมื่อคราวก่อนนั่นเอง น่าจะเป็นช่วงที่พี่บุ้งกี่ยุ่งๆเนาะ เพราะว่าแบบพี่บุ้งกี่จะทำให้ตามคำขอของน้องๆทุกคนเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันมองไม่เห็นหรือว่ามันพลาดไปก็มันก็อด <laughs> อดที่จะรีวิวให้ แต่ก็จะพยายามตอบเห็นไหมคะ ดูในช่องคอมเมนต์นะ พี่บุ้งกี่จะแบบว่าพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย เออ แล้วก็จะแบบพยายามที่จะรีวิวให้กับทุกคน ไม่ว่าจะออกมาขี้เหร่หรือว่าไม่สวยหรือว่าอะไรยังไง ก็คือจะทำให้น้องๆทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ายังไงน้องๆก็เป็น เอฟ ซี ของพี่บุ้งกี่เนาะ นี่ น่าจะมีร้านขายลูกชิ้นสักหน่อยนะคะ รีวิวนานๆก็ชักจะหิว อ่า เป็นไงล่ะคะ กับ ไอ ดี ของน้องผู้ชาย เป็นแฟนคลับของพี่บุ้งกี่เอง เป็น เอฟ ซี ใหม่ของพี่บุ้งกี่เองค่ะ ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ แล้วสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการให้พี่บุ้งกี่ช่วยรีวิวสิ่งก่อสร้างให้ พี่บุ้งกี่ขอบอกเลยนะ ว่าต้องเป็นฝีมือของน้องๆเองเท่านั้นนะคะ เราต้องห้ามเอาผลงานของใครมารีวิวเด็ดขาดเลย ค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย